เอาละครับสวัสดีครับมาพบกับกิจกรรมใหม่นะครับผมที่เพิ่งอัพมาตั้งแต่เมื่อคืนแหละ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีนะผมก็ไม่ได้รีบไม่ร้อนเลย แต่ <laughs> กิจกรรมนี้ไม่มีความยากนะผมเป็นกิจกรรมที่ง่ายทำชิวๆแล้วก็ของรางวัลก็ ชิวตาม ความง่ายของ quest เหมือนกันนะผม ไม่มีอะไรมากเลยคือการพาไอ้ทารุกินี่ไปเที่ยวในที่ต่างๆครับผมซึ่งวันแรกที่มันให้ทำเนาะ มันให้เราพาทารุกิมาเที่ยวDragon เนี่ย Dragonspine นะครับผม ซึ่งของรางวัลมีดังนี้นะฮะ Primogem ผมคิดคร่าวๆดูนะถ้าเกิดมันแจก30ไปเรื่อยนะเราจะได้ที่210 Primogem ถ้าเกิดมันไม่มีการแบบแจกดอลลาร์60มั่งนะอันนี้คือมันให้ทีละ30เดี๋ยวจะได้รูปปั้นอันนี้มาด้วย ก็ตามนี้ครับผมของรางวัลก็เล็กน้อยฮะทำแก้เซ็งเหมือนกันแหละ ทีนี้มันจะมีเมื่อเราคุย quest กับมันเนาะคือทุกกิจกรรมมันต้องมีการทำ quest กับมันสักหน่อยเนาะเพื่อแบบเล่าถึงที่มาที่ไปอย่างนี้เนาะเมื่อเราพามันมาเที่ยวเนาะ เราจะมาถึงจุดนี้กัน ซึ่ง มันจะพาเรา warp ลงมาถึง teleport ตรงนี้เนาะมันพาเราเดินลงมา แล้วมาถึงสะพานที่ขาดครับผมและทานุกิพอมันคุยเราสักพักมันจะแปลงร่างมาเป็น คบเพลิงตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะมีกองไฟกับคบเพลิงตรงนี้คุณเอาไฟฟาดเข้าไปเลยก็เป็นอันผ่านครับผมแล้วพอคุยกันมันอีกสักพักหนึ่งมันจะพาเรา กระโดดข้ามนี้มาครับผมแล้วมันก็จะมาซ่อนอยู่ตรงข้างหน้าเรา ให้เราไปเอาไฟไปเผามันอีกรอบหนึ่ง ไปเปิดโปงมันนั่นเอง เดี๋ยวขอเวลาไต่สักครู่ฮะ <coughs> พอพวกคุณเดินมาถึงนี่แล้วนะฮะพวกคุณจำไว้นะมันจะมีไอ้ที่เปิดไฟตรงนี้นะแล้วมันจะมีน้ำแข็งที่ สามารถละลายได้คือถ้าใครเล่นเกนชิน มาดีๆแล้วยังไงก็รู้แหละว่ามันเป็นน้ำแข็งที่สามารถละลายได้ก็ไฟฟาดเข้าไปเลย ไอ้ทารุกิมันจะโผล่มา แล้วสักพักมันจะพาเราเดินเข้าไปข้างบนนิดเดียวครับผม มันพาเรามา ถ่ายรูปตรงนี้เพื่อเป็นของที่ระลึกแล้วก็สู้กับหมูป่ายักษ์แค่นั้นเอง แล้วก็กลับไปคุย quest ส่ง quest แล้วก็เสร็จ ก็เป็นอันเสร็จสำหรับวันแรกครับผม เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่ากิจกรรมมันไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้ยากมากก็คงจะไม่ได้มีคลิปเสริมอะไรเพิ่มขึ้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ